น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ท่านอาจารย์ทุกๆท่าน ท่านอาจารย์ดอกเตอรโรจน์และครูเพชรมินทุกๆท่าน ข้าพเจ้าชื่อนางไปรศยารัตน์รวมศิลป์ รหัสพระอริยะ หกหก ขีดศูนย์เจ็ด ขีดห้าสี่ วันที่ได้รับเข้าห้องฝึก วันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ห้องฝึกเลขที่ สามสองศูนย์ ทับหกห้า ขีดศูนย์เก้า ขีดสามแปด ขีดหนึ่งห้าศูนย์ ครูผู้ฝึกคือครูแสงอรุณ ครูพี่เลี้ยงคือครูฐานิ วันที่ได้รับยกระดับจิตเป็นพระโสดาบัน วันที่เก้ากรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้ากราบขอบพระคุณ ผู้แนะนำให้ข้าพเจ้าเข้ามาฝึกปฏิบัติ คือคุณทีชัยรัตน์รวมศิลป์ ผู้เป็นสามี และขอกราบขอบพระคุณคุณครูแสงอรุณ ครูผู้ฝึกสอนของข้าพเจ้า แนวทางการฝึกการปฏิบัติ ปกติแล้วเป็นคนไม่เคยมีพื้นฐานในการปฏิบัติเลยค่ะ ฟังธรรมก็ไม่เข้าใจ ได้แต่ฟังไปเรื่อยๆ แค่ถือว่าได้ฟัง พอได้เริ่มเข้ามาฝึก ได้รับคำแนะนำจากครู ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่กลุ่มได้สอนไว้ ครูแนะแนะนำให้เริ่มจับภาพพระ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจความหมายสักเท่าไหร่ ก็ได้ปรึกษาสามีให้ช่วยอธิบายขยายความ ได้รับคำแนะนำว่าให้นึกถึงภาพพระเหมือนนึกถึงหน้าพ่อแม่ แต่ต้องนึกถึงให้มากกว่าปกติเท่าที่จะทำได้ หรือตลอดเวลา อาการและอารมณ์ทางจิตเริ่มสงบขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจับภาพพระได้ชัดเจนแจ่มใส ได้มากขึ้นทุกๆวัน และพอได้กลับไปทำฟังธรรมะต่างๆ ที่เคยฟังมาก็เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน และได้ปฏิบัติตามที่คุณครูแนะนำมาโดยตลอด เริ่มพิจารณาอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นกว่าเดิม เวลาจับภาพพระ บางทีก็มีอารมณ์อื่นแทรกเข้ามา มีภาวะหน้าที่หน้าที่งานทำให้จับภาพพระไม่ต่อเนื่อง ก็จะใช้คำภาวนา และดูลมหายใจแทน ทำสลับกันไปมา ทำทั้งสามอย่าง จากนั้นก็จะขอพระเมตตาขอพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ได้โปรดส่งขอให้ข้าพเจ้านั้นได้เข้าสู่ซึ่งพระนิพพาน ให้มีจิตใจมั่นคงตั้งมั่น เข้มแข็งในการปฏิบัติ และหมั่นแผ่บุญกุศลบ่อยๆ จนกระทั่งวันที่ได้รับประกาศก็คิดแล้วว่า หากไม่ได้ไม่ขอเป็นพระโสดาบันก็ได้ ถ้าตายตอนนี้ อย่างน้อยก็ได้เป็นเทวดา แล้วก็ไปปฏิบัติต่อ ขอตายตอนนี้เลยก็ได้ ประมาณสักพักนึง หลังจากที่ได้รับได้คิดอย่างนั้นแล้ว ทางกลุ่มก็ได้ประกาศว่าได้ยกระดับจิตเป็นพระโสดาบัน สุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เข้ามาในสายพระนิพพานแห่งนี้ และข้าพเจ้าจะขอปฏิบัติต่อไปให้ถึงที่สุดเท่าที่จะปฏิบัติได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ